ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี เพื่อนๆทุกคนในทั้ง ทั้งในช่องทาง YouTube และ Facebook นะครับผม ก็มีลูกค้าส่งมาเหมือนเดิมนะครับ <coughs> ก็เสียงแหบๆนิดนึงนะครับเป็นหวัดช่วงนี้นะครับผม ยี่ห้อนี้เลยนะเพื่อน ก็คือส่งมาให้ซ่อมนะครับอาการก็คือ ยังไม่ยังไม่ลองนะครับยังไม่ test นะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวจะทำการ test ก่อนซ่อมนะครับอันนี้ก็คือเพิ่งมาสดๆใหม่ๆแกะกล่องเลยนะเพื่อน อุดปลายสายเหมือนเดิมครับ นี่นะครับ ทำการ test นั่นเพื่อน <coughs> ก็ สภาพก็ยังเห็นนะครับน้ำมัน เยอะเลยนะครับเดี๋ยวจะทำการ test นะครับผม นี่นะครับ อืมไม่ไปแล้วนะครับ มันดูดนะครับผม กดไม่ลงนะครับเพื่อนๆเข็มก็ ไหลลงนะครับได้แค่พันหนึ่งนะครับไม่ถึงพันนะครับประมาณห้าร้อยโอเคครับเดี๋ยวทำการ ถอดซ่อมนะเพื่อน ขอไปเร็วๆนะครับผม เพื่อประหยัดเวลาคลิปนะครับ ก็ทำการถอดเรียบร้อยแล้วนะเพื่อน นี่นะครับผม ก็ มีคราบน้ำมันมีการล่องรอยการหยดน้ำมันนะ ก็น่าจะเปลี่ยนโอลิงให้ยกชุดนะครับเพราะว่าอะไรอื่นก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ อาจจะเกิดจากโอลิงเสื่อมนะครับโอลิงเสื่อมสภาพเพราะว่าใช้งานมานานหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวจะทำถอดเปลี่ยน ให้ทุกตัวนะครับนี่นะครับ ทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนโอลิงแล้วก็ทดสอบกันนะเพื่อนๆไปเลยครับผม ก็โอเคครับเพื่อนๆ ทำการประกอบถอด เปลี่ยนชุดซ่อมให้เรียบร้อยนะครับผม เหมือนเดิมครับมาทุกครั้งเราก็จะเปลี่ยนให้ยกชุดนะครับผม ก็ทำการ ซ่อมประกอบเรียบร้อยนะครับมีการทำทำการเทสนะเพื่อนๆก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆอุดปลายสายนะครับผมสายกองใหญ่นะครับผม นี่นะครับทำการอุดปลายสายแล้วก็ ทำการเทสนะครับผม ขอเทสสักสี่พันนะครับผม มาตรฐานเดิมนะครับผม เทสหลังซ่อมครับ โอเคครับผม สี่พัน พี เอส ไอ นะครับผม ปล่อยลมครับ โอเคครับ ส่งงานซ่อมครับ ขอบคุณมากเลยครับ